โบยพี่น้องมันอีหยังนี่ เบิ่งเอาบุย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  มันเป็นอันนั้นซุปบักเขีย แล้วก็ทอดหมูสามสั้นแล้วก็ต้มไข่ อาหารอีสานบ้านนอก อาหารสวรรค์พี่น้องเอ้ยนะอาหารสวรรค์ของเมียฝรั่งต่างแดนพี่น้องเอ้ยหิมะหิมะบัดที่นี่เบิ่งเบิ่งอันนี้ผัก ผักอันนี้ผักอย่างเนาะผักสะระแหน่บ่ ผักสะระแหน่มิ้นท์ไหมปลูกเองไงนี่เห็นบ่เห็นบ่ใบสวยๆแปลว่าปลูกเองตามธรรมชาติปลอดสารพิษแม่จ้าหิมะบัดที่นี่มันลุยพี่น้องพี่น้อง มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเห็นยายชมพู่กิน อิหยังโชนอ จำอะไรมือนี้ ยายชมพู่จะมากินซุปบักเขียโซโอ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  โอโอโอ โอโอ โอ โอ โอโอ โอ ยายชมพู่จะมากินซุปบักเขียโซจ้าเอพี่น้องโบ้เลยสมัยกันที่เก้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานั่งก่อนแป๊บหนึ่ง เดินสมัยแตนเดินสมัยแตน ถ้าถามว่าอีขาลีภาษามาเอาไปไรอ่ะ ทำไมชอบบูลลี่กันจังเธอสวยขนาดไหน นี่ฉันอายุห้าสิบเอ็ดแล้วนะเธอจะให้ขาฉันเข้าโต๊ะสนุกมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะอุ้ย มันนี่ขาสนุกได้นี่นี่ขายายชมพู่ นี่แหละขาแบบนี้แหละเขาแบบว่า เลิศสมันแตนเซ็กซี่ sex bomb sex bomb you a sex bomb ไม่ใช่ you me sex bomb sex bomb me a sex bomb บัวเลยสมันแตนเลยบอกเขาเอิ่นว่าคนเซ็กซี่บ่ขาน้อยขาเลี้ยวผัวรักผัวหลง มันเลิศสมันแตน เนี่ยอันใจเลยยังสวัสดียังอะไรไหม สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีบ้างอ่ะคอยก็ว่าพริกเราถือหิวเข่าพี่น้องไอ้เข่ามาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังที่ว่าล่ะลืมมาแล้วก็เท่านาเท่าล้างเพิ่นว่าเห็นปะ ซุปเปอร์เคีย ซุปเปอร์เคีย แล้วก็ อันลวกผักว่าเป็นหนึ่งได้ลวกผัก ลวกผักเอากับอันนี้ยังก่อนนี่บ่ มันเลิศสมันแต่งที่มากที่นี่มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซย มาโซยข้าวเหนียวซุปบักเขียกับยายสมภู มาซื้อเด็กมันยายชมพู่เด้อ เรียกว่าอะไรเหรอเด้สิบอกให้ แต่ว่าลอตเตอรี่ขายเมื่อนั่นน่ะ บ่เรื่องสิมันแต่เลยเห็นบ่ เทเลยเทเลย นี่ โอ้อันนี้เป็นอัน banana banana milkshake ช็อกโกแลตแบบว่าใส่นมใส่กล้วยใส่กล้วยสองหน่วยแล้วก็ใส่นมใส่นมอันเกือบอันไอ้แม่เขาเอิ้นหยังก็อันกระป๋องบอก กระป๋องบอกกระป๋องยาวๆซ้ำแก้วนี่ล่ะ ใส่เกียบเมดกระป๋องเหลืออยู่น้อยเดียวแล้วก็ใส่อันช็อกโกแลตบ่เลิศสมัยอันนี้ชี้โชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คนมาเสลกกันได้ผู้ เลิศสมันแตน ลอตเตอรี่ขายไปแล้วล่ะมาซื้อเลขมาที่นี่ เลิศเลิศ มาซื้อเลขซื้อเลข ซื้อเบอร์เบอร์เงินเบอร์เงินเบอร์เงิน สาวสาวออสเตรเลียสาวสาวที่อยู่ออสเตรเลียนะแฟนคลับยายภูมาซื้อเบอร์เงินกับยายภูเร็วๆเบอร์เงินเบอร์เงินเนาะเหลือเมื่อไรแล้วอยู่มาอยู่มาพี่น้อง ถ้าถูกได้ห้าร้อยดอลลาร์ออสเตรเลียแล้วไปห้าร้อยห้าพันห้าพันดอลลาร์ออสเตรเลียคุณนี่ถ้าถูกนั่นน่ะคุณเอาเขาจะไหนงามงามวิจารของนี่พี่น้องอุ้ยคุณ เป่าคาถามหานิยมให้แฟนคลับแฟนคลับหลง หา <laughs> เขาไม่ได้หาทางออกก่อนนะเพียงนี่แหละเรื่องมาแล้วก็เท่านาเท่าล้างพี่น้องเอ้ยอืมมันละเลิศมาที่นี่ <laughs> หิวเข่าหิวเข่าพี่น้องนี่แหละจะใส่อยากเข่าได้พี่น้องเข่าแล้วมันแบบว่าเรื่องหนาเรื่องหนังตัวคุยแล้วแบบที่เหนียว <laughs> ลืมซ้ำมันเถอะว่าจะกินข้าวแซ่บนะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งกับซ้ำเถอะเนาะแต่มันอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บบู๊ยนะคุย อยู่ในสวนนั่นเนี่ย ปลอดสารพิษเบิ้งเบิ้ง เบิ้งใบของ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้พ่นยา รดแต่น้ำอย่างเดียว รดน้ำอย่างเดียวว่าพี่น้องแซ่บคือแซ่บแต่ ซุปบะเกีย พี่น้องเอ้ย สมัยก่อนนี่เป็นเด็กน้อยซุปบะเกียนี่คุยไม่ได้เลยจำเอา อืม ซุปบะเกียผู้ใดคุยนี่โดนตีมือ มันหน่อยเดี๋ยวมันมาคู่กันอืม อืม เลิศ ทำไมใจ มีแฟนครับบอกว่า อีห้าขี้อวดอืม มึงรวยเหรอมึงก็อวดเนาะเห็นไหมอย่างแต่เขาบอกว่ารวยเนาะเห็นไหมแต่จะสามารถเดือดร้อนน้ำข่อยเขาข่อยอวดอืม เวลาข่อยทุกข์ยากปากเปียกน่ะเจ้าก็บ่เดือดร้อนน้ำข่อย แต่เวลาข่อยรวยมาข่อยอวดมันเดือดร้อนน้ำข่อย จะมีส่วนใดส่วนเสียน้ำข่อยสิ อืม คนละเงินเห็นบ่อย่าใส่เดือดร้อนน้ำคนอื่นนะเขารวยกับปล่อยเขารวยไปเห็นบ่ <laughs> เวลาเขาทุกข์เจ้าของไม่ได้ทุกข์น้ำเขาเนาะเห็นบ่ แต่เขาได้รวยแน่นายก็สิแต่เขาทุกข์ไปตลอดชอบมือตายก็ว่าแม่นหรอเนาะมันก็ไม่รวยแน่คนห้ามอืม เนาะ ก็สิทุกข์ตลอดแล้วมันก็ว่าแม่นหรอเนาะตู่ เนาะผักไปสวยๆปลอดสารพิษได้ดิ แม่งมันกินนะ บริยายพูดเก็บมากินก่อนอืมเก็บมากินก่อนก่อนแม่งมันสิกินเหมือนก่อน มา แซ่บ มันจะเป็นหยังหูผัก อืม อืม จับ